จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 27 บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น ในตาของหลัวซิวหดเล็กน้อย เมื่อมองไปยังหญิงสาว ที่ดูเป็นผู้ใหญ่และสง่างามบนเวที ก็รู้สึกประหลาดใจระคนใจ คนที่ได้รับการยอมรับจากซูเมยเหยา มันย่อมไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่ เริ่มได้ เสียงชายชราอาวุโสของตระกูลจางตะโกนออกมา เมื่อสิ้นเสียง ทุกคนก็เห็นเพียงหลิงโหยหลานที่ยืนบนลานประลองยุทธกลายเป็นเงาสีดำสายหนึ่งล่องลอยไปมาอยู่บนเวทีประลอง ลากเงามายาสีดำด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง ส่วนอีกสี่คนก็แข็งค้างไปแล้ว หลัวซิวขมวดคิ้ว เขาพอจะเห็นใบหน้าที่งดงามและเคร่งขรึมของหลิงโหยหลานได้อย่างชัดเจนแต่นั่น มันกลับทำให้ดวงตาของเขาล้ามาก ความเร็วระดับนี้ มันรวดเร็วจนทำให้เขารู้สึกตกใจเช่นกัน เสียงดังขึ้นสี่ครั้ง อยู่ๆคนที่อยู่บนเวทีทั้งสี่คนก็ปลิวลงไป แม้ว่าทุกคนจะมองไม่เห็นว่าคนทั้งสี่ถูกผลักให้ตกลงมาอย่างไร แต่ทุกคนก็ต้องรู้ว่านั่นมันต้องเป็นฝีมือของหลิงโยหลาน ที่ว่องไวดุจเงาผลักลงมาอย่างแน่นอน มีเพียงหลัวซิวคนเดียวเท่านั้นที่เห็นว่าหลิงโยหลานถีบคนนั้นลงมา เธอใช้ความเร็วที่ไม่มีใครมองเห็นจู่โจมอย่างกระทันหัน จนคู่ต่อสู้ตั้งตัวไม่ทันถีบทั้งสี่ตกเวทีอย่างรวดเร็ว มันเร็วเสียยิ่งกว่าซ่งนานหมิงรัชทายาทแห่งแคว้นอูหนาน ลิงโยหลานเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายได้สำเร็จ ต่อไปเป็นกลุ่มสุดท้าย เสียงผู้อาวุโสตระกูลจางประกาศดังลั่น ในที่สุด ก็ถึงคราวของหลัวซิวแล้ว ใครๆก็รู้ว่าหลัวซิวต้องเผชิญหน้ากับชายหนุ่มแดนนักสู้ระดับ6และเป็นชายหนุ่มที่มีอายุ20ปี ที่ชะงักอยู่ระดับ6มานานหลายปี แน่นอนว่าพวกเขาย่อมมีพลังปราณที่แก่กล้า มันไม่เป็นผลดีต่อหลัวซิวเลย หลัวซิว ก้าวขึ้นเวทีประลองด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลาย และไม่ได้มีทีท่าว่าจะเป็นที่กังวล ที่ต้องเผชิญหน้ากับชายหนุ่มเหล่านั้นในความสงบของหลัวซิว ทำให้ผู้คนต่างนับถือ ชายหนุ่ม4คน ที่ยืนอยู่บนเวทีประลองกับหลัวซิว แม้ว่าพวกเขาจะมีอายุ20ปีกันแล้วแต่พวกเขาดูตัวเตี้ยกว่าหลัวซิวเล็กน้อย และไม่ได้มีรูปร่างหนาเท่ากับหลัวซิว มองดูแล้วหลัวซิวน่าจะได้เปรียบมากกว่า หลิงโยหลาน ที่อยู่ด้านล่างเวทีกำลังมองไปที่หลัวซิว ที่อยู่บนเวทีอย่างตั้งใจเช่นกัน นางใช้ในตาเย็นเยือกและงดงามคู่นั้นประเมินหลัวซิวอย่างละเอียด หมายจะมองหลัวซิวให้ทะลุปรุโปร่ง แต่ทว่าเลือนรางราวกับเมฆหมอก นางสัมผัสไอปานที่ออกมาจากตัวหลัวซิวไม่ได้เลย เริ่มได้ เสียงของผู้อาวุโสตระกูลจางดังขึ้น เป็นสัญญาณให้ทั้งห้าคนลงมือ ครั้นสิ้นเสียงชายหนุ่มทั้งสี่ก็พร้อมใจกันพุ่งตรงมาหาหลัวซิวอย่างรวดเร็ว และพร้อมใจกันออกหมัดอีกด้วย ทุกหมัด ล้วน เต็มไปด้วยพลังปราณแท้อันน่ากลัวที่ปล่อยออกมาจากหมัดทั้งสี่ได้อย่างชัดเจน หมัดซึ่งแฝงไปด้วยพลังอันน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึง ทั้งสี่นั้นราวกับสามารถทำลายภูเขาได้ทั้งลูก หลัวซิว ยืนอยู่ที่เดิม เก็บมือไพล่หลัง ด้วยสีหน้าเรียบเฉย เมื่อเห็นพลังหมัดทั้งสี่จู่โจมลงบนร่างกายของเขาอย่างรุนแรง และระเบิดคลื่นพลังออกมาทำให้เกิดสายลมที่รุนแรง ทั้งเวทีประลองยุทธสั่นสะเทือนจนเกือบจะถล่มลงมา ชั่วพริบตา หัวใจของทุกคนราวกับจะหยุดเต้น หมัดทั้งสี่ที่โจมตีเป้าหมายเดียวกันและพร้อมกันอย่าว่าแต่คนเลยต่อให้เป็นเหล็กหนาก็ถูกทำลายลงได้ แต่หลัวซิวกลับไม่เป็นอะไรเลย หมัดทั้งสี่นั้นแยกกันต่อยไปตามแผ่นอกและหลังของเขา หลัวซิวไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วยังคงยืนอยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลาย นั่น ทำให้ทั้งลานจัตุรัสเงียบไปครู่หนึ่ง ทุกคนต่างตกตะลึงสีหน้าแสดงอาการตกใจสุดขีด ลิงโยหลานขมวดคิ้วจ้องมองหลัวซิวไม่ละสายตา ใบหน้าที่ดูเป็นผู้ใหญ่และเย็นชากลับเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แม้แต่ตัวนางเอง ต่อให้ใช้ปราณแท้ทั้งหมด ต้านพลังหมัดที่โจมตีเข้ามาพร้อมกันนั้นก็อาจได้รับบาดเจ็บบ้างไม่มากก็น้อย แต่หลัวซิวผู้นี้ นอกจากไม่ได้ใช้ปราณแท้ป้องกันแล้ว ก็ยังสามารถรับมือคนทั้งสี่ได้อย่างสบายๆ เพราะพวกเขาเข้าสู่ระดับ8กายปีศาจอมตะที่ได้รับการขัดเกลาก็แข็งแกร่งมากขึ้น สำหรับการโจมตีของนักสู้ระดับ6จึงไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกคันแม้แต่น้อย แน่นอนว่าคนที่ตกตะลึงมากที่สุดก็คือชายหนุ่มทั้ง4คนที่โจมตีหลัวซิว ทันทีที่การโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของเขากระทบบนร่างกายของหลัวซิว มันก็ทลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับหินจมลงในมหาสมุทรนั่น ทำให้พวกเขารู้สึกเคลือบแคลงในพลังของตัวเอง ในขณะที่อีกฝ่ายใช้เพียงกายเนื้อรับการโจมตีเท่านั้น พวกเขาทั้ง4คนถอยห่างออกมาทีละคน คนที่สามารถรับการจู่โจมพร้อมกันของพวกเขาได้อย่างสบายๆเพียงแค่คิดก็รู้ทันทีว่า ต้องมีพลังที่แข็งแกร่งอย่างไร้เทียมทานอย่างแน่นอน เมื่อหลัวซิวถลึงตา ร่างกายของเขาก็ปล่อยพลังไอสังหารที่มองไม่เห็นออกมา ส่งผลให้ทั้ง4คนรู้สึกหนาวเหน็บราวกับจมดิ่งลงสู่นรกที่เต็มไปด้วยการเข่นฆ่า และหลัวซิวก็คือเทพแห่งการสังหาร ที่สามารถฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดาย พวกเจ้าจะลงไปเองหรือจะให้ข้าผลักลงไป มุมปากของหลัวซิวเผยจิตสังหารอันน่าหวาดหวั่นชั่วขณะ นั่น มันคือไอสังหารประเภทหนึ่งที่เขาได้ครอบครองมันมาจากการฝึกฝนจิตพิฆาต ในวิชาเทพพยัคฆ์ขาว ซึ่งสามารถทำให้คนเกิดความเครียดทางจิตใจได้ หลัวเซียวพูดจบ ทั้งสี่คนก็รีบเพ่นแนบไปทันที พวกเขาถูกล้อมด้วยยานอย่างรู้และไอสังหารอันน่ากลัวน่าหวาดหวั่นของหลัวซิว มันทรมานซะจนสติใกล้แตกกระเจิงและไร้ความคิดที่จะต่อต้าน ตั้งแต่เริ่มต้นหลัวซิวทำให้ชายหนุ่มสี่คนนั้นกลัวจนหนีไป โดยไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่น้อย และเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายไปในที่สุด ผลลัพธ์เช่นนี้เหนือความคาดหมายของทุกคนเป็นอย่างมาก และสร้างความกดดันให้แก่คนที่เข้ารอบ8คนสุดท้าย การเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดอย่างหลัวซิว ทำให้โอกาสชนะของพวกเขาลดน้อยลง ต่อไปจะเป็นการจัดกลุ่มการประลองเป็น4กลุ่ม โดยยังคงเป็นการตัดสินภายในตระกูลจางเช่นเดิม และหลัวซิว ก็ไม่ได้ว่าอะไรในสายตาของเขา การประลองของพวกใดก็เหมือนกันทั้งนั้น และไม่ว่าจะเป็นตระกูลจางเล่นลูกไม้อะไรก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเขาอยู่ดี คาดไปถึงว่า คู่ต่อสู้ของหลัวซิวจะเป็นศิษย์ตระกูลจาง และดูเหมือนว่าจะเป็นพี่ชายของจางเทียนหัวอีกด้วย เขามีนามว่าจางชงหัว เป็นนักสู้ระดับ6ที่ทำให้หลัวซิวรู้สึกแปลกใจแต่เขาได้ว่าเรื่องมันไม่ง่ายได้อย่างนั้นแน่ ตระกูลจางรู้ถึงพลังของเขาเป็นอย่างดีแต่กลับจัดคนตระกูลจางมาสู้กับเขา เรื่องเช่นนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆศิษย์ตระกูลจางส่วนมาก จะปลูกสมุนไพรพิเศษหรือไม่ก็ร่ำเรียนวิชาหลอมยาในตอนแรกเริ่มในด้านความแข็งแกร่ง อาจล้าหลังคนอื่นอยู่มาก แต่ถ้าว่าจางเจียนหัว แห่งตระกูลจางไม่เพียงสามารถหลอมยาได้แต่ยังมีพลังที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเพียงแต่ตอนนี้เขาหายตัวไป ดังนั้นตระกูลจางจะไม่อาจส่งคนที่โดดเด่นและได้รับการยอมรับออกมาได้ ความแข็งแกร่งของตระกูลจางหลักๆจะอยู่ที่การใช้ยาเสริมพลังให้แก่ตระกูลอื่น และรับนักยุทธจำนวนมากมาอยู่ในตระกูล หลัวซิว ยังต้องประลองในรอบสุดท้ายเหมือนเดิม ตอนเช้ากับตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีการประลองเพียง2รอบ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับหลัวซิวดังนั้นเขาจึงไม่ได้ไป เขาคิดว่าสู้อยู่กับหลอมยาและฝึกฝนน่าจะดีเสียกว่า2 วันต่อมา เมื่อหลัวซิวกินอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งหน้าไปยังเรือนตระกูลจางทันที แม้ว่าเขาไม่ได้ไปชมการประลองรอบเมื่อวานและเช้าวันนี้ แต่เขาก็รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ รัชทายาทกับหลิงโยหลานได้รับชัยชนะ และพวกเขาทั้งสองคนกำลังจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพื่อประลองกันในเช้าวันพรุ่งนี้ รัชทายาทกับบุตรสาวแม่ทัพใหญ่ประลองกัน มันน่าสนใจยิ่งนัก งั้นพอดีข้าต้องไปดูสักหน่อยแล้วหลัวเซียวคิดในใจเขาก้าวขึ้นบนเวทีประลองและรอให้จางฉงหัวขึ้นมา แม้แคว้นอูหนานจะมีตระกูลนักยุทธอยู่มาก แต่ก็ยังคงมีกองทัพอยู่ด้วยทั้งนี้เนื่องจากบริเวณชายแดน มักจะมีพวกไร้อารยะกลุ่มหนึ่งบุกโจมตีอยู่บ่อยครั้ง สำหรับการประลองของหลัวซิวกับจางชงหัว ทุกคนต่างคิดว่าหลัวซิวต้องชนะ เพียงแค่สงสัยว่าเหตุใดตระกูลจาง จึงให้จางชงหัวประลองกับหลัวซิว เพราะนี่เป็นเรื่องที่เสียแรงเปล่า โดยที่ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย สมกับเป็นคนที่ทำให้เทียนหัวพ่ายแพ้จะยับ หวังว่าอีกสักครู่สหายหัวจะออมมือด้วย จางจงหัวก้าวมาอยู่ตรงหน้าหลัวซิวและกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม จางชงหัวมีใบหน้าที่คล้ายกับจางเทียนหัวอยู่หลายส่วน ระหว่างคิ้วเผยถึงความทะนงตน แต่ทว่ากลับมุ่งมั่นกว่าจางเทียนหัวอยู่มาก หลัวชิวคาดไม่ถึงว่าศิษย์ตระกูลจางจะสุภาพกับเขา หลัวชิวจึงกล่าวยิ้มว่าเช่นนั้นเรามาประลองกันเถิด ซึ่งเสียงทั้งสองคนก็ถอยห่างออกจากกัน แล้วเสียงของผู้อาวุโสตระกูลจางก็ดังขึ้น เริ่มได้ เวลานั้นอยู่ๆหลัวชิวก็สังเกตเห็นความชั่วร้ายและความเจ้าเล่ห์ในดวงตาของจางชงหัวผู้นั้น หลัวชิว ตระหนักในใจเขารู้อยู่แล้วว่า มันต้องมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอน จางชงหัว เป็นฝ่ายลงมือก่อน เขากระโดดไปอยู่ตรงหน้าหลัวชิวในก้าวเดียว หมัดทั้งสองเขาถูกห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงร้อนแผดเผา ปราณแท้ร้อนระอุอันแข็งแกร่งม้วนหนึ่งปรากฏออกมา เมื่อมองเห็นหมัดที่โจมตีลงมาหลัวชิวก็หลบทันทีแต่ทว่าในพริบตานั้นร่างกายเขากลับอ่อนแรงลง เค้นพลังไม่ออกแม้แต่ปราณแท้ไม่สามารถใช้ได้เช่นกัน นั่นทำให้เขาตื่นตระหนกสุดขีด ทันใดนั้นเองสีหน้าของจางชงหัวก็ฉายแววชั่วร้าย กดเสียงต่ำลงมาหลัวซิวเจ้าจบเฮแล้ว ระหว่างที่พูดหมัดเพลิงคู่นั้นเขาก็จู่โจมใส่หลัวซิวราวกับหยาดฝน โจมตีหลัวซิวอย่างบ้าคลั่งในเวลาเพียงชั่วพริบตา ร่างกายท่อนบนของหลัวซิวและศีรษะเขาถูกโจมตีอย่างรุนแรง เจ้าสาวเลวผู้นี้ คาดไม่ถึงว่าจะเป็นนักสู้ระดับเจ็ด หลัวเซียวคิดไปถึงว่าจางจงหัวจะซ่อนตัวได้มิดชิดเช่นนี้ สิ่งที่เขาโกรธที่สุดก็คือ จางจงหัวใช้กลอุบายที่น่ารังเกียจกับเขา ทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนพลังลมปราณได้รู้สึกไร้เรี่ยวแรงมาทั้งตัว อาจกล่าวได้ว่า ร่างกายของหลัวเซียวนั้นแข็งแรง แม้ว่าเขาจะรับแรงต่อสู้ของนักสู้ระดับเจ็ดอย่างหนัก แต่เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงทำให้จางชงหัวอดประหลาดใจไม่ได้เช่นกัน ตอนที่เจ้าพูดเมื่อสักครู่นี้ เจ้าปล่อยสารพิษที่ไร้สีไร้กลิ่นออกมาจากปากใช่หรือไม่ เส้นลมปราณของข้าถึงได้เป็นอัมพาต ทำให้ลมปราณของข้าเคลื่อนออกมาไม่ได้ใช่หรือไม่ หลัวเซียวพูดเสียงเบาและมองจางชงหัวด้วยแววตาที่มุ่งมั่นและสงบนิ่ง จางชงหัว คาดไม่ถึงว่าหลัวซิวจะรู้ถึงกลอุบายของเขาได้เร็วขนาดนี้ แต่เขาไม่ตอบและยังคงต่อยหลัวซิวอย่างบ้าคลั่ง หลัวซิวเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว อีกอย่าง พลังที่แท้จริงของจางชงหัวคือนักสู้ระดับ7ผลลัพธ์นี้น่าประหลาดใจไม่น้อย ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมตระกูลจางจึงจัดให้จางชงหัวขึ้นมาต่อสู้กับหลัวซิว หลัวซิว เจ้ามีพลังแค่นี้เองเหรอ ทำให้ข้าผิดหวังเสียจริงหลิงโยหลานกอดอกอยู่ไม่ไกล ดวงตาที่เย็นชาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวัง ตอนนี้หลัวซิวถูกบังคับจนไปติดขอบเวทีการประลองและกำลังจะพ่ายแพ้ในไม่ช้า กลอุบายของตระกูลจางนั้นฉลาดนัก ทำให้หลัวซิวไม่สามารถป้องกันได้ แต่ถึงแม้ตระกูลจางจะคำนวณทั้งหมดไว้แล้ว ก็ยังคิดไม่ถึงแหวนที่มองไม่เห็นอยู่บนนิ้วมือของหลัวซิว ภายในแหวนนั้นมีสาวงามที่ไม่มีใครเทียบได้ถึง2 คน และหนึ่งในนั้นก็เป็นปรมาจารย์โอสถ ที่เป็นพิษที่มีฤทธิ์อัมพาตรุนแรง แต่เส้นลมปราณของเจ้าแข็งแกร่งมาก และร่างกายของเจ้าผ่านการทดสอบจากเซียนปีศาจมาแล้ว เจ้าเพียงแค่โคจรวิชาไทเก๊ก ปล่อยให้หยินหยางโคจรไปถึงจุดตันเทียน เพื่อชำระล้างพิษ ซูเหมยเหยากล่าว ทันทีที่โคจรวิชาไทเก๊ก พลังวิญญาณที่อยู่รอบๆก็หลั่งไหลออกเข้าสู่ร่างกายของโลซูอย่างบ้าคลั่ง และเข้าสู่เส้นลมปราณเช่นเดียวกับพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตถูกพัดเข้าสู่ตันเถียน อีกทั้ง ยังได้การชำระล้างด้วยพลังลมปราณทั้งห้า เดิมที จางชงหัวอยากจะทำให้หลัวซิวบาดเจ็บสาหัส ทำให้หลัวซิวถึงกับพิการแล้วค่อยประลองต่อ แต่ไม่ว่าเขาจะโจมตีอย่างไรหลัวซิวก็ยังคงมองดูเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ราวกับว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับร่างกายของเขา หลัวซิวสามารถเคลื่อนไหวได้แล้ว และในขณะนั้นเองทุกคนต่างก็เห็นจางชงหัวดึงมีดสั้นที่ส่องแสงแวบออกมาและแทงไปที่หน้าอกของหลัวซิวทันทีไปตายซะจางชงหัวตะโกนอย่างเฉียบขาด ทุกคนต่างตกตะลึง มีความโกลาหลเกิดขึ้นที่จัตุรัส ทำให้เขาเริ่มพูดสาปแช่งออกมาเมื่อมีดสั้นในมือของจางชงหัวกำลังจะแทงเข้าที่หน้าอกของหลัวซิว ทันใดนั้น หลัวซิวไม่ขยับเขยื้อนมาตลอดก็ขยับตัวทันที กระดูกทั่วร่างกายของเขาดังขึ้นทำให้เกิดเสียงแควกแควกแควก เห็นเพียงแค่เขายื่นมือซ้ายออกมาจับคุมมีดสั้นเอาไว้จากนั้นใช้พลังบีบมีด เกิดเสียงดังขึ้นที่มือของหลัวชิวพร้อมกับมีดสั้นกลายเป็นผุยผงเศษเหล็กร่วงหล่นลงบนพื้นเวที ทำให้จางชงหัวหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว ไอ้สารเลวตอนแรกเจ้าทำให้ข้าเป็นอัมพาตด้วยพิษแต่ตอนนี้เจ้าอยากจะฆ่าข้าทุกวิถีทาง ตระกูลช่างโหดร้ายยิ่งนัก ขณะที่หลัวซิวสาปแช่งด้วยความโกรธ พลังปราณอันรุนแรงก็พุ่งออกมาจากมือของเขาแขนทั้งสองข้างถูกล้อมรอบไปด้วยสายฟ้าของพลังปราณ จนทำให้ผู้คนหวาดกลัว ไปตายซะหลัวซิวตะโกนด้วยความโกรธเขาระดมหมัดทุกหมัดเข้าไปที่ร่างของชงหัวราวกับพายุที่รุนแรง เพียงพริบตาเดียวหมัดนับร้อยหมัดที่บรรจุพลังสายฟ้ารุนแรงก็โจมตีเข้าร่างกายของจางชงหัว จางชงหัว คงส่งเสียงกรีดร้อง ผู้อาวุโสตระกูลจางที่อยู่ด้านล่างเวทีก็รีบเหาะขึ้นมา เมื่อหลัวซิวฉันก็ฝ่ามือเขาเปลี่ยนเป็นกรงเล็บมังกรครามขนาดใหญ่ทันที ปลายเล็บของมังกรเปล่งประกายด้วยพลังปราณ สีครามทะลุผ่านร่างกายของจางจงหัว ลูกศรเลือดหลายลูกพุ่งออกมาจากร่างกายของจางชงหัว จางชงหัวถูกโจมตีด้วยกรงเล็บมังกรคราม และมนุษย์ขนาดใหญ่5 รูบนร่างกายของเขา ซึ่งทั้งหมดถูกแทงด้วยพลังปราณ เขาล้มลงกับพื้นและร้องคร่ำครวญแต่เขากลับยังไม่ตาย หลัวซิวเจ้าพอได้แล้ว ผู้อาวุโสตระกูลจาง ชกหลัวซิวแต่หลัวซิวหลบหลีกได้อย่างรวดเร็วเห็นเพียงแค่ต้นขาของหลัวซิวที่จู่ๆมีพลังปราณสายฟ้าพรั่งพรูออกมาเขายกขาขึ้นอย่างรุนแรงจากนั้นราวกับว่ามีขวานยักษ์ที่ล้อมรอบไปด้วยสายฟ้าสีครามฟาดลงมาที่เอวของจางจงหัวอย่างแรงพอได้แล้ว ผู้อาวุโสตระกูลจางยังคงตะโกนอย่างดุเดือดอีกครั้ง แต่ร่างจางจงหัวถูกแยกออกเป็นสองท่อนไปเสียแล้ว จากการเตะอันรุนแรงของโลซิวเขาเสียชีวิตบนเวทีประลองฉากนั้นนองเลือดและน่าขยะแขยงไม่น้อย ทำให้ผู้คนสั่นสะท้านหนาวไปถึงกระดูกสันหลัง ทั้งจัตุรัสเงียบสงัดในพริบตา ได้ยินเสียงคนจำนวนมากกลืนน้ำลายลงคอ การกระทำของโลซิวทำให้ทุกคนรู้สึกเหลือเชื่อจริงๆคาดไม่ถึงว่าเขาจะกล้าสังหารศิษย์ที่โอหังต่อหน้าผู้อาวุโสตระกูลจาง ที่ประตูใหญ่ของตระกูลจางอีกทั้งยังสังหารอย่างโหดเหี้ยมทารุณเช่นนี้ ตอนที่เขาจะฆ่าข้าทำไมท่านไม่หยุดเขาไว้ เขาฆ่าข้าได้หรือว่าข้าจะฆ่าเขาบ้างไม่ได้ อีกอย่างข้าจะเล่นตามกติกาอีกด้วย เสียงของโลซิวแต่ไม่ได้ความเย็นชาและโกรธ เมื่อครู่นี้ถ้าเขาไม่สามารถกำจัดพิษได้ทันเวลาเขาคงตายไปนานแล้ว เมื่อครู่นี้จางชงหัวแทงหลัวซิวด้วยมีดสั้น ทุกคนต่างเห็นกันหมด นี่เป็นการละเมิดกฎในเมื่อเป็นเช่นนี้หลัวซิวละเมิดกฎฆ่าจางชงหัวก็ไม่ผิดอะไรเช่นกัน ถ้าก็อยากสู้กับข้าอย่างนั้นหรือหลัวซิว มองผู้อาวุโสตระกูลจางอย่างเย็นชา โดยมีรังสีอำมหิต อาฆาตพุ่งพล่านไปทั่วร่างกายของเขา ผู้อาวุโสตระกูลจาง มองไปที่ร่างที่ขาดเป็นสองท่อนบนพื้น ใบหน้าชราเขาเต็มไปด้วยความโกรธและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาสังหาร ในเวลานี้ผู้อาวุโสตระกูลจางหลายคนก็มาถึงแล้ว ช่างน่าขันเหลือเกินเจ้าเด็กตระกูลจางละเมิดกฎคิดจะฆ่าผู้อื่นแต่ฆ่าไม่สำเร็จทั้งยังถูกกลับฆ่าเสีย ตอนนี้ผู้อาวุโสตระกูลจางต้องการแก้แค้นอย่างนั้นหรือ ชายผู้กล้าหาญในจัตุรัสหัวเราะเสียงดังขึ้นทันที เมื่อมีคนพูดเช่นนั้น ผู้คนในจัตุรัสต่างก็หัวเราะเยาะตระกูลจาง นี่ทำให้สีหน้าของผู้อาวุโสตระกูลจางดูไม่ดีนัก พวกเขาเกลียดหลัวชิวไม่น้อย จางจงหัวกระโดดชิวขึ้นมาและให้ยาแก้พิษจางจงหัวล่วงหน้าแล้วจากนั้นได้พูดคุยกับหลัวซิวโดยมีพิษอยู่ในปากเช่นนี้จึงทำให้หลัวซิวตกหลุมพราง แต่ตระกูลจางประเมินความแข็งแกร่งของหลัวซิวต่ำไป จางชงหัวไม่สามารถทำร้ายหลัวซิวจนบาดเจ็บสาหัสได้เขาไม่อยากเสียโอกาสไปดังนั้นเขาจึงหยิบมีดสั้นแทงหลัวซิวด้วยความสิ้นหวัง สำหรับเขาแล้วตระกูลจางแข็งแกร่งมากในแคว้นอูหนาน หากสามารถกักขังเขาได้ตระกูลจางย่อมจะต้องคุ้มครองเขาแน่นอน นอกจากนี้เขาจะต้องฆ่าหลัวซิวอีกครั้งให้ได้ หลัวซิว ตระกูลจางของเราจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ผู้อาวุโสพูดด้วยความเกลียดชัง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง หลัวซิวหัวเราะเยาะและพูดว่า แม้ว่าท่านซึ่งเป็นหมอยาผู้ยิ่งใหญ่จะตกมาถึงระดับนี้ข้าก็จะไม่ปล่อยท่านไปหรอก หลัวซิว เดินลงจากเวทีประลอง ผู้อาวุโสตระกูลจางไม่ได้ลงมือใดๆกับเขา มิฉะนั้นตระกูลจางจะต้องถูกทั่วทั้งแคว้นอูหนานหัวเราะเยาะเป็นแน่ แม้ว่างานชุมนุมยุทธของเมืองหวังจะจัดขึ้นโดยตระกูลจางก็ตาม แต่พวกเขาต้องปฏิบัติตามกฎ จางชงหัวลงมือใช้มีดก่อน และหลัวซิวสามารถเพิกเฉยต่อกฎได้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่หลัวซิวจะฆ่าจางจงหัวได้ ตระกูลจาง ไม่ได้หยุดหลัวซิวที่กำลังจะจากไป พวกเขาแสดงท่าทีภาวะผวังบางอย่างเช่นกัน ผู้อาวุโสเหล่านั้นเป็นนักสู้ระดับ7พวกเขาเข้าใจเรื่องของจางชงหัวแต่หลัวซิวกลับมาฆ่าจางชงหัวได้อย่างสบายๆเช่นนี้ แสดงให้เห็นความแข็งแกร่งของหลัวซิวอาจใกล้เคียงกับนักสู้ระดับ8ไปแล้ว หลัวซิว เจ้าอย่าได้ใจนักเลย อาจารย์ของจางชงหัวจะตามหาเจ้าอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสคนหนึ่งตะโกนอย่างเย็นชาและสั่งให้คนมาทำความสะอาดเก็บศพจางชงหัวบนเวทีการประลองลงไป ในขณะเดียวกัน พวกเขาเป็นนักสู้ระดับ7เห็นได้ชัดว่าจางชงหัวอ่อนแอกว่าหลัวซิว ยิ่งไปกว่านั้นจางชงหัวที่โจมตีหลัวซิวอย่างมากข้ามมาก่อน ก็ไม่สามารถทำอันตรายต่อหลัวซิวได้เลย เช่นนั้นก็หมายความว่าความแข็งแกร่งของหลัวซิวนั้นไม่ธรรมดา นี่ไม่ใช่นักสู้ระดับ7ธรรมดาเสียแล้ว หลิงโหยวหลานขมวดคิ้วเล็กน้อย นางมองแผ่นหลังของหลัวซิวแล้วกัดริมฝีปากสีแดงของนาง นางก็เป็นนักสู้ระดับ7แต่นางไม่สามารถแสดงพลังปราณที่ทรงพลังเช่นหลัวซิวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่ทำให้พลังปราณระเบิดออกมาและกลายเป็นปราณแท้เพื่อโจมตีทันที การที่ทำเช่นนี้ยากที่จะทำได้ดั่งใจและนางก็แทบจะไม่สามารถทำได้เลย ความเกลียดชังระหว่างหลัวชิวและตระกูลจางรุนแรงขึ้นอีกครั้ง ทำให้กองกำลังหลักก็พัวพันกันอย่างมากในเวลานี้ เนื่องจากหลายคนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลจาง ในตอนนี้เรื่องตระกูลจางกับตระกูลหลัว จะทำสงครามเป็นเรื่องใหญ่โตแน่นอน แต่ว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจได้หากตระกูลจางล้มเหลวตระกูลหลัวจะผนวกกับตระกูลอื่นเข้ามา และควบคุมกิจการใหญ่ของตระกูลจาง จะเป็นพลังโอสถที่ทรงพลัง เมื่อถึงเวลานั้นกองกำลังเหล่านั้นที่ช่วยตระกูลจางจะต้องทนทุกข์ทรมานแน่นอน เมื่อหลัวซิวกลับมาถึงหอต้นหวัง เขาก็รีบไปห้องลับเพื่อฝึกซ้อม เพราะซูเหมยเหยาต้องการสอนกลเม็ดสกปรกบางอย่าง ที่สามารถป้องกันพิษให้เขาได้ มิฉะนั้นหากภายภาคหน้า พบเจออีกครั้งเขาคงไม่โชคดีเช่นนี้แน่ เจ้าหนู วันนี้เจ้าควรโกรธชายชราผู้นั้น จะทำให้เขาโจมตีเจ้า เจ้าก็สามารถฆ่าเขาได้เหมือนกัน ตอนนี้ความคิดของเจ้ายังเด็กเกินไปนะ ปายโยโย่สวมชุดสีดำ และพิงกำแพงพร้อมกับกอดอก ดวงตาที่เย็นชาแต่ไม่ได้เจตนาสังหาร ซูเหมยเหยายิ้มหวานและพูดว่าศิษย์พี่ ข้าจำได้ว่าตอนนั้นท่านพูดว่า ท่านพอใจกับการทำของเจ้าเด็กน้อยผู้นี้มาก แล้วตอนนี้เหตุใด ปายโยโย่ตะคอก เขาไม่มีความเกลียดชังและเด็ดขาดมากพอที่จะฆ่าคน พี่โยโย่ ท่านเบื่อเสื้อผ้าเหล่านั้นแล้วหรือยัง หรือว่าให้ข้าซื้อชุดใหม่ให้ ที่สวยงามกว่านี้ให้ดีหรือไม่ หลัวเซียวพูดด้วยรอยยิ้ม เพื่อเอาใจสาวงามทั้งสองคนนี้ หลัวชิวใช้วิธีนี้ เพราะเขารู้ว่าหญิงสาวทั้งสองชอบสวมใส่ชุดสวยงามเป็นที่สุด ดังนั้นเขาจึงใช้วิธีนี้และยังได้ผลดีเช่นเดิม ร่องรอยของความแดงปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เย็นชาของไปโยโย่ น้ำเสียงของนางอ่อนโยนลง ตอนนี้ยังไม่จำเป็น ซูเมเหยาปิดปากด้วยมืออันอ่อนเยาว์ของนาง แอบหัวเราะคิกคักและพูดว่า เจ้าเด็กน้อย ศิษย์พี่ของข้าเยินยออะไรเจ้านัก นางถึงมีเสื้อผ้ามากมายกว่าข้า ส่วนข้าเขาปฏิบัติดีต่อเจ้าเช่นกัน เจ้าของข้าน้อยมาก เจ้าไม่อย่างมากเลย หลัวซิวแลบลิ้นออกมา และลอบสูดกลิ่นหอมที่เล็ดลอดออกจากซูเมเหยา เขาจงใจพูดด้วยหน้าตาบูดบึ้ง ถ้าไม่เป็นไรเช่นนั้น ข้าจะทำให้เปียวโยภูมิใจได้อย่างไรกัน เฮ้ย เจ้ายังฉลาดอยู่นี่ ปายโยโย่ตะคอกเสียงเบา ใบหน้าที่งดงามยังปรากฏรอยยิ้มเล็กน้อย ศิษย์พี่ เช่นนั้น ท่านยกเสื้อผ้าพวกนั้นให้ข้าเถอะ ซูเมเหยากล่าวด้วยรอยยิ้มอันแสนหวาน อยากจะต้องให้อีกหรือ เสื้อผ้าของเราปกติก็ผลัดเปลี่ยนกันใส่อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ปายโยโย่กรอกตาจนเห็นแต่ตาขาว โลซิวรู้ว่าสาวงามสองคนอยู่บ้านหลังเล็ก ในแหวนทั้งวันจะต้องเบื่อมากอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่เพียงแต่สั่งซื้อเสื้อผ้าสวยๆมากมาย แต่ยังมอบอุปกรณ์บางอย่างให้พวกนาง เพื่อทำให้พวกนางเบื่อน้อยลงไปอีก เขาทำเช่นนี้ก็ทำให้สาวงามทั้งสองคนมีความสุข แม้ว่าพวกนางจะเคยแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้สูญเสียความแข็งแกร่งและเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาเท่านั้น ไปโยโย่และซูเมยเหยาต่างรู้วิธีจัดการกับสารพิษที่ไร้กลิ่นและไร้สี พวกนางก็สอนหลัวซิวอย่างรวดเร็ว ถึงวิธีใช้พลังลมปราณเพื่อป้องกันเส้นลมปราณ หลังออกจากห้องรับแล้ว หลัวซิว ก็มาที่ศาลาพักร้อนในสวนหลังบ้าน เบ่งป๋อและหลัวลู่จงก็อยู่ที่นั่น พวกเขากำลังพูดคุยถึงเรื่องวิธีการหลอมยา หลัวซิว เมื่อได้ยินแล้ว และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาทั้งสามคน เจ้าหนู วันนี้เจ้าก่อปัญหาใหญ่อีกแล้ว ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้ารู้วิธีสร้างปัญหาตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างนี้ได้อย่างไร หลัวลู่จงส่ายหน้าและยิ้มให้หลัวซิว เมิ่งปอยิ้มและพูดว่าเด็กผู้นี้ไม่ใช่เด็กธรรมดา มิฉะนั้นข้าก็คงจะไม่แพ้เขา ดูเหมือนว่าสงครามระหว่างตระกูลหลัวกับตระกูลจางคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว หลัวซิว เม้มปากพูดว่า นี่เป็นสิ่งที่ตระกูลจางหาเรื่องใส่ตัวเอง ข้าแค่ทำในสิ่งที่ข้าคิดว่าถูกต้องแล้ว คุณชายหลัว เจ้าของผู้โสต้นหวัง ไม่คิดว่าพวกท่านจะมาอยู่ที่นี่ เสียงที่ไพเราะและอ่อนโยนดังขึ้น มันทำให้หัวใจของหลัวซิวก็เต้นไม่เป็นจังหวะ นี่คือเสียงของฮวาเยวิน เรื่องของหลัวซิวกับฮวาเยวิน เบิ่งปอและหลัวลู่จง ชายชราสองคนนี้ก็รู้อะไรบางอย่างเช่นกัน มิฉะนั้นร้านโอสถต้นเชียงคงจะไม่ขายสมุนไพรวิเศษเหล่านั้น ให้ในราคาที่ต่ำเช่นนี้ให้กับหอต้นหวัง ชายชราทั้งสองคนจากไปอย่างรู้ความ แต่โดซิวแอบบ่นอยู่ในใจครั้งนี้ฮวาเยวินแต่งตัวได้ดีนักเรือนร่างหยกที่สวยงามของนางถูกห่อหุ้มด้วยชุดยาวสีขาวราวกับเทพธิดาในความสง่างามนั้น มีเสน่ห์อันเร่าร้อน และแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายที่แตกต่างไป ทำให้หลัวซิวที่ชื่นชมในตัวนางต้องหน้านิ่วคิ้วขมวดลงเล็กน้อย เมื่อเห็นหน้าทางหดหู่ของหลัวซิวฮวาเหยวินก็พูดอย่างติดตลกข้ารู้ว่าเจ้าเกลียดข้า หลัวซิวก็รีบพูดอธิบาย ไม่ใช่เพียงเช่นนั้นเพียงแค่พี่เหยวินทุกครั้งที่ท่านดึงดูดใจเกินไป ทำให้ผู้คนอยากก่ออาชญากรรม ฮวาเหยวิน รู้สึกยินดีไปยิ่งนักและพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนๆหวาน เจ้ากังวลจ้าจะไม่เข้าใจข้าหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลตราบใดที่เจ้าเข้าไปในต้นเชียงเถาหยวน และกลายเป็นนักหลอมยาที่โดดเด่นที่นั่น ข้าจะเป็นของเจ้า หลัวซิวส่ายหน้าและพูดว่า ข้าไม่ไป ข้าบอกแล้วว่าข้าต้องการเข้าสำนักไท่อู่ ฮวาเยวินพูดอย่างโอหังศัตรูตัวน้อยของข้า ตอนนี้เจ้าอยากครอบครองข้าอย่างนั้นหรือ หลัวซิวพูดอย่างเร่งรีบไม่ไม่พี่เหยวิน ท่านพี่สวยจริงๆแต่ถ้ากลัวข้าข้ามีสัญญาคู่มั่นกับลู่บิงหยา ดังนั้นหากข้าต้องการท่านอีกคน ข้าต้องได้รับความยินยอมจากนาง ฮวาเหยวิน ถอนหายใจเล็กน้อย จากนั้นแลบลิ้นใส่หลัวซิวและพูดอย่างล้อเล่น ถ้าไม่อยากเป็นเมียน้อยของเจ้าแต่อยากจะเป็นสาวใช้ของเจ้า อย่างไรก็ตาม วันนี้ ข้าจะกลับไปที่ต้นเชียงเถาหยวน เจ้าจะไปกับข้าหรือไม่ วางเหอยินถามอย่างมีความหวัง หลัวซิวตกใจและพูดว่า แล้วร้านโอสถต้นเชียงจะทำอย่างไร ข้าตัดสินใจไปที่สำนักไท่อู่แล้ว ข้าก็ซาบซึ้งในความมีน้ำใจของท่านนัก จะแปลกใจนักเลยนายหญิงทุกรุ่น ต่างชื่อ ฮวาเหยวิน ข้าดูแลร้านโอสถต้นเชียงมาเพียง2 ปีแล้ว ชื่อจริงของข้าไม่ใช่ ฮวาเหยวิน ฮวาเหยวินกล่าวสีหน้าของนางมีความผิดหวังสุดท้ายหลัวซิวก็ไม่ไปกับนาง